หนูจะขี่ไม้ฟาดเหรอ จะเป็นพ่อมดเหรอลูก จะเป็นพ่อมดเหรอ โอ้ พ่อมดกายสิทธิ์ โอ้ พ่อมดกายสิทธิ์ จะขี่ไม้กวาดแล้ว ตุลาจะขี่ไม้กวาดแล้ว โอ้ พ่อมดกายสิทธิ์ จะเหาะไปเลยเหรอ ฮะลูก เราจะเหาะเลยเหรอ <laughs> เหาะไปไหน พ่อมดตุลาจะไปแล้วนะ